น้ำท่วมทางภาคกลาง น่าจะเป็นมวลน้ำจากทางเหนือเนาะครับ ไหลมาแล้วมาท่อนอยู่ ลงมาถึงภาคกลางเนาะ จังหวัดในแถวอ่างทองหรือนี่ล่ะครับ นครสวรรค์แถวอ่างทองแถวนี้ล่ะ น้ำมันมา บาดนี้ท่วม ท่วมข้างหนึ่งบัดนี้ มันจะมีสองฝั่งเนาะครับ อั่น เมืองเขาน่ะ ที่หม้องที่ท่วมที่มีเรื่องที่ได้ยินข่าวมานี่นะครับ หม้องต่ำนี่น้ำท่วมเนาะ รวดลง แต่หม้องที่สูงแหน่แล้วเขามีคูกั้นนะครับ มีคูกั้นน้ำบ่ท่วม บัดนี้หม้องที่ด้านข้างที่ท่วมนี่ก็เลยได้เงินเยียวยาเนาะ ผู้ที่เสียหายบ้านเรือนหยังเนาะ บัดนี้ฝั่งที่น้ำบ่ท่วมนี่อยากได้นำเขา ไปขุดคูไปเอาอันที่เขา อั่น แนวกั้นน้ำไว้เอาออกให้น้ำมันไหลเข้า ให้น้ำมันไหลเข้าฝั่งเจ้าของ เพื่อต้องการอยากได้เงินเยียวยาจากน้ำท่วมคือเขา ใจคอสิบ่คิดว่าหาอยู่ หา อั่น รายได้จากแนวอื่นสิกล้าเอาแต่เยียวยาคือเขานี่เนาะ โอ้ เคยคิดพ้อตอนน้ำท่วมหนองหานเนาะครับ น้ำท่วมหนองหาน บัดนี้เขาเอาถุงยังชีพมาแจกเนาะ บัดนี้บ้าน บ้านข้างข้างหนองหานที่ว่าอยู่สูงที่น้ำบ่ท่วมก็มา อั่น เข้าแถวมานั่นมาเอาถุงยังชีพนำเขา <laughs> ขนาดบ้านเจ้าของอยู่เทิงโนน <laughs> อั่น เขา อั่น ท่วมอยู่ตัวอำเภอมันเป็นแอ่งน้ำเนาะ เขาเลยได้รับถุงเลยเนาะ ก็ยังมาเข้าแถวมาเอานำเขาอยู่ <laughs> ซุมน้ำบ่ท่วม <laughs> ว่าแต่ได้เนาะครับ เห็นเขาได้ก็อยากได้ ขนาดเจ้าของบ่เดือดร้อน <laughs> มีรายงานข่าวพยากรณ์อากาศแค่นี้ครับ